สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้รอ,องเท้าสตั๊ดมาอีกหนึ่งคู่เป็นแบรนด์ซึ่งคุ้นหูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่ามีขายอยู่ทั่วไปนะครับในแอปทั่วไปก็เป็นของกิก้าซึ่งก็ผมเลือกเอาสีนี้มาเลยถ้าเข้ากับถุงเท้าถุงเท้าผมใช้เป็นถุงเท้าตัดข้อซึ่งมีหลายสีมากมีสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีเขียวสะท้อนแสงแบบนี้ ชอบสีสันของมันครับเวลาที่่าเราต้องลงสนามไปมันก็จะเห็นชัดนะนะยิ่งเวลาเตะตอนค่ำๆหรือจะเป็นกลางวันก็แล้วแต่สีสันมันสดใสดีเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดของรองเท้าคู่นี้นะครับไปก็ใกล้หน่อยนี่ส่ไลอ,อเ ็ยังเป็นเบอร์เดิมของผมที่ใส่ราคาประหยัดด้วยนะครับสำหรับเด็กๆที่เท้าใหญ่จริงๆมันมีหลายเบอร์ของผมเองใส่เบอร์สี่ให้ดูลวดลายของเขาครับใกล้ๆนี่ครับ วัสดุเขาทำออกมาก็ใช้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปลองในสนามแล้วจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีเดี๋ยวจะให้ดูลวดลายกันไปก่อนอันนี้เป็นสเตลนะครับด้านในก็แบบนี้ ส่วนปุ่มสตัด๊ดก็แบบแบบนี้จะเริ่มต้นหรือไม่เริ่มต้นก็ลองใส่ดูเดี๋ยวก็รู้เองครับบางคนไปซื้อรองเท้าแพงมาแบรนด์ดังๆแล้วใส่ไม่ได้ก็เยอะนะครับเห็นเพื่อนๆน้องๆคนรู้จักเป็นกันหลายคนแต่โดยส่วนตัวเท้าของผมมันจะเป็นประมาณแบรนด์ในพวกนี้น ใส่ได้แล้วก็ทนด้วยนะใส่ได้เป็นปีอยู่นะเตะบ่อยไหมก็ทุกอาทิตย์อะประมาณอาทิตย์ละสองครั้งช่วงหลังก็เหลืออาทิตย์ละครั้งครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่าใส่ออกมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างอ่านี่ครับใส่ออกมาแล้วก็ประมาณนี้เลยฟิลลิ่งวันนี้ ก็เหมือนเดิมเหมือนกับตอนคู่ครับป้าก็รีวิวในห้องแบบนี้แหละแล้วเดี๋ยวตอนไปลงสนามจริงก็จะรีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะให้เข้าไปดูใกล้ๆนะครับขออนุญาตที่ต้องรีวิวกันแบบนี้นี่ครับฟิลลิ่งประมาณนี้นะ ปิลลิ่งเหมือนกาตอนที่ใส่ข้าวป้ากับอัมโบครับแล้วก็คล้ายๆกับแพนด้วยแต่ว่าด้วยเนื้องานแล้วก็ลักษณะเนี้ยอย่าใส่ไปเะในสนามที่มีฝนเพราคิดว่าถ้าเจอฝนหรือเจอน้ำหนักๆเนี้ยไปแน่ๆส่วนวิธีการซักก็ปัดๆเช็ดๆ ถักทักต้างๆ้าอาเจียไปแช่แล้วก็เอามาพึ่งไว้ในร่มนะครับนี่เป็นอย่างนี้กระทษนะครับนี่ก็รีวิวสตาร์ทมันก็ต้องเห็นกันในลักษณะชัดๆแบบนี้เนาะนี่ที่รู้เลยสมัยก่อนยังใส่สตาร์ไม่เป็นก็ไปซื้อเบอร์เผื Ber ่อเอาไว้คุณพ่อคุณแม่อย่าเผื่อเบอร์สตาร์ทให้น้องๆน,นะครับ เอาให้พอดีแต่เด็กเๆลๆๆๆ็กๆจะเปลืองหน่อยก็ซื้อมือสองมาใส่เอาก็ได้นะครับนี่ของผมใส่ลักษณะนี้ฟป็ลิงเหมือนกัป้าคู่ที่รีวิวในตอนที่แล้วก็ไปดูในคลิปเก่าด้วยเลยครับมีรีวิวเอาไว้อันนั้นเป็นคัปปาสีโอโรสก็ใช้มาแล้วหนึ่งปีเกือบเกือบปีเกือบเกือบปีก็ถือว่าทนแล้วก็สมบุกสมบันพอสมควรใช้งานได้ดีครับนี่เลย ชได้เอาไว้ให้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับใครที่มองหารองเท้าสตาัดไว้แล้วกำลังคิดว่าใส่คู่ไหนก็ไม่เข้ากับเทา้าตัวเองสักทีลองยี่ห้อแบบพื้นๆแบบนี้ราคาถูกๆดูสักหน่อยก็ได้ครับอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีขึ้นก็ได้นะครับลองดูสวัสดีครับบ๊ายบาย